อ่ะครับ
ใหญ่มาใหญ่ครับให้หมดเลยแต่ไฟมา
นี่คือแชมป์หนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์เวทีมวย ราชดำเนินครับ ฟ้าบุญมีเบิร์ดรังสิตครับหลังจากที่เอาชนะคะแนนสายฟ้าน้อยมาได้นะครับก็ได้แชมป์มาเป็น รางวัลครับ ใครชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe ครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยแล้วฝากกดไลค์ด้วยเด้อนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจกันครับเดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์กันครับไปดูบรรยากาศหลังเกมกันครับผม
ขอเฮดังหน่อยครับ พี่ขอเฮดังหน่อยครับ
อ่ะ
นี่นะครับหนึ่งสองสาม
อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก็มีนะครับฝั่งนู้นน่า ราคาน่าจะไม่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 ต่างกันหรอกผมว่าราคาน่าจะประมาณนั้นแล้วแต่นะครับแล้วแต่นะครับ เออเพราะว่าทางทางทีมของสายฟ้าน้อยก็บอกเหมือนกันครับบอกว่าแดงต่อนะครับ
นะครับมาพูดคุยกับผู้ชนะนิดนึงครับฟ้าบุญมีเบิร์ดรังสิตวันนี้ คว้าเข็มขัดแชมป์ รุ่นร้อยสิบห้าปอนด์เวทีมวยราชดำเนินเป็นผลสำเร็จแล้วนะโอ้เอาเอาพูดถึงเกมกระโชกวันนี้นิดนึงฟ้าบุญมีเป็นยังไงบ้าง
ก็วันนี้ก็ ชกเต็มที่ครับอืดอืดหน่อยครับเพราะว่าคุมน้ำหนักมาเยอะด้วยครับก็
อ่า อ๋อ
ก็ทำเต็มที่ครับเพื่อไม่ทำให้เบิร์ดผิดหวังครับแล้วก็พ่อแกะผิดหวังด้วยครับ
อ๋อ ครับผมจังหวะที่เราได้เราได้จังหวะไหนบ้าง
ได้ได้หมัดซุดหลายหลายรอบเลยครับ
หมัดหมัดชุดยกไหนจำได้ไหม
ก็
ยกสอง
จะจะ
ยกยกไปยกสามนี่ได้ยกสี่ได้ใช่ไหม
ยกสาม ยกสี่ครับ ครับ
ยกห้ามันเป็นยังไง
มันอืดนะครับ
อืดหน่อยตกใจไหมจังหวะที่เขาเตะมาเตะมาเนี่ย
อืดครับ ก็ไม่ไม่ตกใจครับเพราะว่าเราก็ รับรับได้แต่อืดไปหน่อยครับ
อ๋ออืดไปหน่อยใช่ไหมหมดยกห้านี่มั่นใจยังไง
ก็มั่นใจครับ
มั่นใจนะ
ครับ
มั่นใจแล้วก็แชมป์
ใช่ครับ
ก็มา อยู่ที่เรา
ก็ ที่เราได้
เอาล่ะครับฟ้าบุญมี ไฟนี้เราก็สามารถที่จะล้างตาได้สำเร็จนะ
ใช่ครับ
แล้วก็คว้าแชมป์มาครองด้วย
ใช่ครับ
อยู่จังหวัดไหนครับเนี่ย
อยู่สระแก้วครับ
อยู่สระแก้วอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบเอ็ดครับ
อ่ะขอบคุณใครบ้างครับขอบคุณใครบ้างบอกได้เลย
ก็ ขอบคุณทางบ้านครับที่ช่วยเชียร์และให้กำลังใจแล้วก็ขอบคุณพ่อแก่แล้วก็พี่เบิร์ดที่ดูแลผมแล้วก็เซเอ็กที่เทรนเนอร์ครับที่ดูแลผมมา
ฮะ
ครับ ทำให้ได้เข็มขัดเส้นนี้มาได้ครับ
ครับผม โอ้โหเอาเข็มขัดไปฝากใครบ้าง
ก็ฝากที่ค่ายครับแล้วก็
ที่ค่าย
สจพี่เบิร์ดพ่อแก่ครับแล้วก็ทำสำเร็จแล้วครับ
อ่า สำเร็จแล้วครับมีครอบครัวยังครับ
ยังครับ
ยังไม่มีครอบครัวเนาะเอาล่ะครับผมพี่เบิร์ดครับวันนี้ตามเกมเลยไหมฮะหรือไง
ตามเกมไม่ปิดเกมหน่อยครับน้องมันไม่เดิน
ผิดยังไงอ๋อคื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 อบอกให้เดิน
ไม่เดิน ไม่ถอยใช่ครับ
อื
เตะ
ครับเอ่อความมั่นใจของพี่เบิร์ตในการชกไฟต์นี้ของน้องเนี่ยมั่นใจช่วงช่วงไหนที่ที่ที่เกมมัน
ต้นยกห้ามั่นใจมากแล้วครับแต่ตอนมันหมดยกผมว่าแพ้แล้ว
เอ้าเลย
พอดูบรรยากาศของเรามันโต้เขาไม่ได้
บรรยากาศ บรรยากาศไปทางแดงหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับแต่ว่ามันก็เตะไม่เข้านะผมดูว่าเขาเขาเขาเตะไม่เข้าแต่ว่าเขาได้ทรงได้ลูก
อ๋อ
เขาตัวใหญ่แล้วเราตัวเล็กทำแล้วเห็น
ครับ
ก็ถือว่าหายกัน
พอกรรมการรวมคะแนนแล้ว
หายกัน ดูเป็นรองแล้วทำใจแล้วตอนนั้น
ชูมือ ตอนนั้นทำใจแล้วนะ
ทำใจว่าแพ้นึกในใจ
มีมีมีคิดว่ามีเปอร์เซ็นต์ที่ที่เราจะจะชนะไหมหมดยกห้าแล้วเนี่ยตอนนั้นมีคิดว่ามีไหม
สามสิบเจ็ดสิบตอนนั้นดูเป็นรองแล้วครับทรงเราแพ้อากาศบรรยากาศเขาเขาดี
อ๋อ ทุกอย่างไปทางแดงหมดเลย
ใช่ครับบรรยากาศ
อืมเอาละครับ ได้เข็มขัดแชมป์มาประดับค่าย
ครับ
พี่เบิร์ตอยากจะบอกอะไรกับน้องอ่ะ
ก็ขอให้ตั้งใจอย่างนี้ไปก็ได้กับตัวเองทั้งนั้นตั้งใจ
วันนี้ อ่ะฝากค่ายมวยนิดนึงครับพี่เบิร์ต
ครับฝากค่ายมวยเบิร์นสิทธิ์ด้วยครับมีเจ้าฟ้าบุญมีคนเดียวเนี่ยครับ
ก็ยินดีกับแชมป์นะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้คนแพ้ครับ ก็คู่นี้สองต่อหนึ่งเสียงนะครับ ราคานี่เห็นบอกว่าอยู่แดงสองหนึ่งนะครับ ราคาเห็นบอกว่าอยู่แดงสองหนึ่งส่วนราคาผมเองเนี่ยราคาผม อ่าตอนหมดยกห้าเนี่ย ของผมเนี่ยน้ำเงินน่าจะอยู่ประมาณสองหนึ่งเหมือนกันครับ ก็เหมือนราคาเสมอเลยแหละถ้าพูดกันอย่างเงี้ย โอเคครับ เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับ ถ้าติดตามสายราชดำเนินก็ต้องช่องนี้เลยครับ ช่อง Sor Phattanachai ครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
วันนี้เป็นไง